การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนตาย การอุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือการอุทิศส่วนกุศลในพระพุทธศาสนานั้น ไม่ต้องใช้น้ำ การที่พระเจ้าพิมพิสารเป็นองค์แรกที่อุทิศส่วนกุศล โดยการใช้น้ำ ก็เพราะท่าน เพิ่งพบพระพุทธเจ้า เนื่องจากศาสนาพราหมณ์เขาถือว่า ถ้าจะให้อะไรกับใคร ต้องให้คนนั้นแบมือแล้วเอาน้ำราดลงไป ท่านยังชินอยู่กับประเพณีของพราหมณ์ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้าม เพราะเห็นว่าใจท่านตั้งตรง เวลาอุทิศส่วนกุศล เรื่องการกรวดน้ำนี้สมัยเมื่ออาตมาบวชได้วันที่สอง ขณะเจริญพระกรรมฐาน ได้มีผีตัวหนึ่ง ผีตัวผอมก๋อย เข้ามานั่งอยู่ข้างหน้าอาตมา ก็สวดอิมินาปุญญกัมเมนะ อุปชายา หมายถึงอุปชาแต่อุปชาก็ยังไม่ตาย คุณุตรา อาจาริอยู่ให้คู่สวดอีกคู่สวดก็ยังไม่ตาย ว่าเรื่อยไป ยังไม่ทันจะจบ เหลืออีกตั้งครึ่งบท เห็นเดินมาสองคน เอาโซ่ของคอลากผีที่นั่งอยู่ข้างหน้าไปเลย ผลปรากฏว่ายังไม่ได้ให้ผีเลย พอตอนเช้าไปบิณฑบาต กลับมาฉันข้าว พอฉันเสร็จล้างบาตรเช็ดเรียบร้อย ปรากฏฉันเสร็จหลวงพ่อปานท่านจะยัตถา แต่วันนี้ท่านไม่ยัตถา ท่านนั่งเฉยมองหน้าถามว่า ไงพ่อคุณ พ่ออีมีนาคล่องสวดอย่างนั้นผีจะได้กินหรือ ท่านให้แปลอิมีนาแปลว่าอย่างไรบ้าง อุปชาก็ยังไม่ตาย ผู้สวดญัตติคือท่าน ก็ยังไม่ตายมาให้ท่าน ผีที่อยู่ข้างหน้าทำไมไม่ให้ ท่านก็บอกว่า ที่หลังผีมาละก็ ผีมันอยู่นานไม่ได้ บางทีก็หลบหน้า เขามานิดหนึ่ง ถ้ามานั่งใกล้เรา ทุกขเวทนาอย่างเปรตนี้ไฟไหม้ทั้งตัว หอกดาบฟัน เวลาที่เราเจริญพระกรรมฐานอยู่ บุญของเรานี้ สามารถจะช่วยให้เขามีความสุขได้ เพราะถ้ามานั่งข้างใกล้ๆเรานี่ไฟจะดับ หอกดาบจะหลุดไป แต่ว่าจะอยู่นานไม่ได้ ต้องพูดให้เร็วเพราะเขาจะต้องไปรับโทษ เวลาอุทิศบุญส่วนกุศลให้ว่าเป็นภาษาไทยชัดๆและให้สั้นที่สุด ให้บอกว่า บุญใดที่ฉันบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผลบุญทั้งหมดนี้จะมีประโยชน์ความสุขแก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนาผลบุญนั้น และก็รับผลบุญเช่นเดียวกับฉัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันหลังผีตัวใหม่มา ตัวก่อนที่ถูกลากคอไปมาไม่ได้แล้ว ผีตัวใหม่ผอมก๋อยเอาทนายมาด้วย ยืนอยู่ข้างหลังนางฟ้าที่มี สวดทรงสวย เป็นเทวดาใหญ่มาบอกว่า ท่านนั่งอยู่ที่นี่ไงล่ะ จะให้ท่านช่วยอะไรก็บอกท่านสิ ผีพร้อมก๋อยพูดไม่ออกเพราะกำมันปิดปาก อาตมานึกขึ้นมาได้ถ้าขืนให้อยู่นานเดี๋ยวโซ่ของคอลากไปอีก